เปลือกมะนาวมีค่าอย่าทิ้งสามารถช่วยทำความสะอาดคราบหนัก ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องครัวได้ผลดีมากๆ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ หลายๆบ้านนะคะ เวลาทำกับข้าวหนึ่งในส่วนประกอบของอาหารของเราก็จะต้องเป็นมะนาวนี่เองค่ะ เมื่อเราคั้นน้ำออกไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะทิ้งเปลือกไปใช่ไหมคะ วันนี้เราเก็บเปลือกไว้เลยหลังจากที่เราคั้นน้ำไปไม่ว่าจะนำไปทำต้มยำน้ำพริกหรือว่าน้ำปลาพริกนะคะ เปลือกของมะนาวตรงนี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ พี่ขวดก็จะนำเปลือกมะนาวตรงนี้มาช่วยทำความสะอาดคราบหนัก คราบราดำหรือแม้กระทั่งเชื้อโรคค่ะ โดยจะใช้เปลือกมะนาวทั้งหมด 5 ลูกนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นแล้วก็เติมน้ำลงไป 500 ml จากนั้นนะคะ พี่ขวดก็จะปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำง่ายมาก ทำครั้งหนึ่งเราสามารถเก็บไว้ได้นาน 1 เดือนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบราดำในห้องน้ำหรือว่าคราบมันบนผนังห้องครัว ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้ค่ะ พอเราปั่นจนละเอียดแบบนี้แล้วนะ เราก็นำมากรองเอาแต่น้ำเขานะคะ หลังจากที่เราได้น้ำมะนาวแบบนี้มาแล้ว เราก็จะนำเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันทันทีนะคะ เบกกิ้งโซดาจะเป็นตัวที่ช่วยกำจัดคราบหนักได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำยาฆ่าเชื้อโรคถ้าใครไม่มีใช้เป็นไฮยีนสีชมพูแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป 3 ช้อนโต๊ะหรือว่าประมาณ 3 ฝานี่เองค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน สุดท้ายเราก็จะใส่แอลกอฮอล์นะคะ ลงไปอีกครึ่งถ้วยตวงนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรคนั่นเองค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถกำจัดคราบหนักต่างๆได้ดีมากๆ รวมถึงคราบเชื้อราดำหรือว่าเป็นคราบมันคราบสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามผนังห้องน้ำผนังห้องครัวหรือแม้กระทั่งพื้นบ้านนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็นำมาใส่ขวดฟอกกี้แบบนี้หรือว่าขวดสเปรย์ก็ได้นะคะ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นได้เลย อย่างวันนี้พี่ขวดก็จะนำไปล้างห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำพี่ขวดเนี่ยจะชอบขึ้นเป็นราดำๆแบบนี้ค่ะ ขัดยากมากนะคะ แต่ถ้าเราใช้สูตรนี้ฉีดพ่นแล้วพักไว้ 15 นาทีแล้วก็มาขัดออกนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ คราบต่างๆก็จะหายไป ห้องน้ำเราจะใสปิ๊งเลยนะคะ ล้างออกนี่คือห้องน้ำสะอาดมากๆ หรือแม้กระทั่งผนังห้องครัวค่ะ เวลาเราทำกับข้าวเนี่ยก็จะมีพวกคราบน้ำมันเกาะติดนะ แล้วก็เช็ดออกยาก ก็ให้เราพ่นไว้แบบนี้ 15 นาที แล้วก็เช็ดออกคราบผนังก็จะกลับมาวาววับเลยค่ะ